สวัสดีสบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับแฟนเพจบ่าวเท่ไทบ้านๆ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อ มื้อนี้บ่าวเท่สิพาทุกคนไปเที่ยว ชลบุรีบางแสนว่าเป็นแนวใดบรรยากาศขึ้นรถไฟมื้อนี้ บรรยากาศเราขึ้นรถไฟจากสถานีสีลมไปลง สถานีชลบุรีบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละ เรานั่งรถไฟจากสถานีสีลมเพื่อไปลงสถานี ชลบุรีก็สิใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง รถไฟออกจากสถานีสีลมก็ประมาณเจ็ดโมงห้านาที รถไฟไปฮอดสถานีชลบุรีก็ประมาณสิบโมง บรรยากาศที่เรานั่งรถไฟไปชลบุรีก็สิประมาณนี้แหละบรรยากาศก็ หลังจากที่เรานั่งรถไฟมาประมาณสามชั่วโมงเราก็สิมาถึงสถานีธนบุรีเราก็ต้องรอรถไฟ จอดแล้วเราก็พากันย่างลง เพื่อไปนั่งรถสองแถว เราต้องจ้างรถสองแถวไปอีกประมาณสี่สิบบาท เพื่อนั่งไปหาดบางแสน เพราะว่าเรานั่งรถไฟมันจะสิบ่ฮอด ต้องนั่งรถสองแถวไปต่ออีก ต่อหนึ่ง ประมาณสามสิบนาทีแหละนั่งรถสองแถวไปก็ อันนี้ก็บรรยากาศที่สถานี ชลบุรีที่ไปหาดบางแสนบรรยากาศคนก็สิบ่หลายปานใดดอกเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดา ส่วนมากถ้าเขาสิไปเที่ยวก็เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ เพราะว่าวันที่เรามาก็เป็นวันพฤหัสบ่แม่นวันเขาหยุดเพราะว่ามันเป็นวันที่เขาเฮ็ดงานมันก็สิบ่มีคนหลายปานใด อยากบอกทุกคนว่าการมาชลบุรีนี่เราต้องมาแต่เช้าเพราะว่าเราไปกลับเพราะรถสองแถวกลับนี่ก็ประมาณบ่ายสองโมงสามสิบเพราะว่าเราต้องไปนั่งรถไฟต่ออีกขากลับ ถ้าอย่างนั้นเราบ่ทันรถสิบ่มีรถกลับเลยทุกคน อันนี้เราก็มาถึงวงเวียนที่หาดบางแสนแล้วทุกคนเราก็ต้องย่างไป ข้ามฝั่งนั้นเพื่อไปหาดบางแสนทะเล ไปหับไปชมกันเลยบรรยากาศหาดบางแสน คนก็สิบ่หลายดอกตอนเช้าเพราะว่าส่วนมาก นักท่องเที่ยว ต่างประเทศเขาก็สิมาพากันมาเล่นยามแลงๆเพราะว่าตอนแลงๆเราก็พากันกลับแล้ว เพราะว่าเราก็บ่ได้เบิ่งแล้วเราก็ต้องกลับ เพราะว่า เรามาเที่ยวแบบเร่งด่วน เพราะว่าเราก็ต้องกลับ เพราะว่าเราสิบ่มีรถกลับ เรานั่งรถไฟกลับเด้ เพราะรถสองแถวมันกลับประมาณบ่ายสองโมงเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศที่หาดบางแสนกันเลย